ขอบคุณที่มาคุยด้วยกันนะคะ สวยมากๆเลยครับโอ้ขอบคุณค่ะ คนชมปากหวานจัง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย
บอกกันดีดิ
กูจะทักหาตัว
ใครอะ
ทักหาตัวนั่นแหละบอกว่าอะไรที่ตอบอยู่ตอบไม่ได้
บอกแล้วบอกโอเค
บอกเหมือนว่ามาส่งของขวัญให้กู จะกินข้าวโพด
เราคุยดีเขา
สวัสดีค่ะ อะไรเนี่ย
อย่าใช้บอกเขาได้เลย
พี่ ผมดูพี่แล้วยิ้มไม่หุบเลย ผมว่า
อะไรนะ
<laughs> อุ้ยนี่ดูน้องบอกนะ พี่ถ้าพี่ยิ้ม เอ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่านไม่ทันอ่ะ ถ้าพี่อยากยิ้มเยอะๆ ลองฟันเหยินได้นะคะ ไม่เป็นไรแค่พี่ฟันซ้อนก็พอละ นะมีเขี้ยวด้วย หยอดเก่งอย่างเดียวเปล่าครับ ไม่ ระดับนี้แล้วเขาไม่ได้หยอดเก่งอย่างเดียวเขาก็มีดีอย่างอื่น
จะบ้า
นางฟ้าชัดๆ โอ๊ยทำไมปากหวานจัง คนดังเวอร์
เสียงจริง
ยังไม่ดังเลย ดังอะไรล่ะ ดังผู้ติดตามไม่เยอะเลย
มาเที่ยวบ้านมาเที่ยวบ้านเพื่อน
ไอเค้กไม่อ่านเมนเพื่อน อ่านอยู่ค่ะ ใจเย็นๆนะ
เฮ้ยเธอกับผู้ชายอยู่อย่าดิ
ฟันซ้อนผมไม่ไปถอนมาเจ็บมาก
อุ้ย
นี่หาย แต่แบบเป็นเขี้ยวไง ไม่อยากถอนแบบมันสวย
อะไรรอคนอยู่
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้กินแล้วข้าวโพดเนี่ยจะกินข้าวโพดเนี่ย นี่มันเริ่มเย็นแล้วมันแข็งตัวหมดแล้วเนี่ยอันเนี้ย
เค้กอะไร
คนที่เกาะข้างหลังยิ้มสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครเกาะข้างหลังมึง
เค้กอ่านเป็นเพื่อนด้วย อ่านอยู่ครับ กินข้าวโพด ใช่ข้าวโพด มาส่งของขวัญให้หนูนี่ มาส่งของขวัญให้หนู
ขอตามทำไม
พี่คนอยากคุยกับคนใหม่ดิพี่คนอยากคุยกับคนดูมาเลยน่าจะ มากเลยหรือเปล่า
ลำพังน้องเขาก็
เพื่อนพี่คุยกับแฟนอยู่อะดิ
ไม่มี
เพื่อนพี่กำลังนั่งคุยกับแฟนอยู่
สวัสดีค่ะ
เพื่อนพี่คุยกับแฟนอยู่ my boyfriend คนในไลฟ์
My
ข้าวโพดนั้นไหมคืออะไรอ่ะ
my friend
ข้าวโพดมันไหมเหรอ
ไอเค้กจำกูไม่ได้น้อยมากนิวบอก
ไหนอ่ะ
ก็นิวนั่นแหละข้าวโพดมันไหมอ่ะ เนี่ยนิว
กูรู้แล้ว
บอกว่ามึงจำมันไม่ได้
เนี่ยค่ะ อะไร นี่ เออ กินเก่งเนาะเลี้ยงไหวเปล่า
เหนียงออกด้วยเนี่ย เหนียงกู
กดติดตามละโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์อีก มาส่งของขวัญให้หนูด้วยรู้เปล่า
ทุกคนอย่าไปส่งคนนั้นนะทุกคนอย่าส่งคน
หนูอยากได้หมี่จังเลยจะมีคนแถวนี้ใจดีไหมนะอะไรก็ได้ ให้แล้วหนูก็เอาหมดอ่ะ พี่เคขาหนูน้อยมากมีคนบอกบีบี้หนูไม่หล่อหล่อที่สุดค่ะ เพื่อนพี่คุยกับแฟนพี่คุยกับคนดูถูกเพราะว่าอะไรเพราะพี่ไม่มีแฟน ไปส่งที่กำแพงได้ปะได้มาเลย Come on baby กำแพงไม่เกินใจจริงๆ
แต่ว่าจะ